OIC Around วันนี้ครับยังอยู่ที่ภูเก็ตแน่นอนครับ
ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลองครับผม
ครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยมีให้ทำเพียบเลยครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการไปสปาครับหรือว่าจะไปดำน้ำกันด้วยใช่ไหมครับ
อืม ถูกต้องครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ต้องแบ่งเป็นสองสองสายด้วยกันแชมป์เนี่ยก็จะไปสปา
ครับ
ส่วนยศเนี่ยลุยๆเนี่ยชอบเห็นอะไรสวยๆแชมป์ก็จะให้ไปดำน้ำอย่าลืม
อืม เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆแน่นอนครับ
โอเค
โอ้ไม่สิ ท้องทะเลของฉัน ร้องเพลงกันในดินแดน
สวัสดีครับตอนนี้นะฮะยศอยู่บนเรือนั่นเองครับกับกิจกรรมที่สองนะครับที่เราจะทำกันนะฮะนั่นคือการดำน้ำนั่นเองครับ
อยู่กับ O I C Enjoy with the sea ร้องเพลงกันแค่เพียงพี่กับน้องเราปูปลารำร้องทั่วท้องทะเล
และนี่เป็นครั้งแรกนะที่ยศดำน้ำครับ ซึ่งตอนแรกคิดว่ามันจะแบบว่ายากมากแต่พอลองลงแล้วนะครับก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็สนุกด้วยนะครับและที่สำคัญปะการังสวยมากเลยครับแล้วก็ปลานี่แบบว่าว่ายผ่านหน้าผ่านตาตลอดเลยครับแต่ตอนนี้ครับแชมป์รู้สึกว่าน่าจะสบายมากเลยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแชมป์จะสบายอย่างชื่อเกาะหรือเปล่าครับ
หาดทรายของเรา โอ้ไม่สิ ท้องทะเล
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูนะฮะว่าคนเอาเปรียบผมเป็นไงครับดูนั่งนวดอยู่เลยเป็นไงเนี่ยโห ดูเปลี่ยนคนนวดแล้ว เป็นไงสบายไหม
เฮ้ย
เมื่อกี้มันก็ดีอยู่นะแต่ตอนนี้ทำไมมัน
มือมันหนักผิดปกติ
With the sea ร้องเพลงกันแค่เพียงพี่กับน้องเราปูปลารำร้องทั่วท้อง
ครับผมท่านผู้ชมฮะแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศรีพันวารีสอร์ทแอนด์สปาครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยที่เนี่ยเขาได้เปิดสปาใหม่ครับ
ครับผม ครับ
เป็น Cool Spa ครับผมครับผม
บรรยากาศออกไปมองถึงทะเลเลยอะ
ใช่ครับ
ความชิลความสบายนะครับนี่แต่ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนตามพวกเราเข้ามาดูดีกว่าครับ
ป่ะ
โอ้ไม่สิ ท้องทะเลของฉัน
ตลอดทริปนี้นะฮะโหมีบรรยากาศเที่ยวสนุกสนานมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกผู้ร่วมทริปของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ทริปนี้สนุกดีครับชอบมากครับคือได้รู้เลยว่าเฮ้ยจริง
ครับผม
ๆ แล้วเนี่ยการเที่ยวเมืองไทยเที่ยวได้ทุกฤดู
การสกูบ้าเนี่ยสนุกมาก
ครับผม
ๆ เพราะว่าคือเต้ไม่เคยเรียนดำน้ำเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีการสอนแบบ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
beginning อยากให้ทุกคนเนี่ยมานะฮะใครมาคู่รักใครมากับเพื่อนเนี่ยลองมาดูครับ
อืม ในประเทศไทยนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับที่เรายังไม่เคยไปยังไม่เคยเห็นนะครับก็ลองหาโอกาสนะครับลองไปเที่ยวกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ วันนี้นะฮะช่วง OIC Around ของเราเนี่ยต้องหมดเวลาลงแล้วครับผมสองสองคนเนี่ยต้องขอตัวกลับดอนเมืองก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับผม
ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ